ช่วง Movie Guru Special สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของรายการ
ใช่ครับ
Movie Guru นะครับในช่วง Movie Guru Special ของเรานั่นเองกับภาพยนตร์เรื่อง Weapons ครับที่ทางผู้กำกับนะครับอย่างแซค เครเกอร์เนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับเหมือนกับภาพยนตร์เรื่องก่อนของเขานั่นเอง ซึ่งคราวนี้เขาก็แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับรีบเข้าไปดูก่อนที่ใครๆจะรีบออกมา spoil กันนั่นเองนะครับ
ผู้กำกับคนนี้เขาจะมีแนวในการเล่าเรื่องของเขา โดยที่ว่าเขาจะพูดอยู่เสมอว่าตัวละครที่เขาดีไซน์ขึ้นมาหรือสร้างตัวตนขึ้นมาเนี่ยการแสดงออกจะลึกซึ้งมากกว่าปกติทำให้เรารู้เลยว่าไอ้ตัวละครเนี้ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังที่ต้องเดินไป เขาใช้คนเล่าเรื่องเนี่ยโดยผ่านตัวละครแต่ละตัว ว่าแต่ละคนเนี่ยมีมุมมองเช่นไร
คราวนี้เนี่ยนะครับผู้ผู้กำกับเขาออกมาบอกเลยว่ามันเป็นหนังที่แบบมีการพลิกผันอย่างที่พี่เฮนรี่บอกเนี่ยนะครับกับทุกตัวละครทุกๆ ยี่สิบ นาทีเลยก็ว่าได้นะครับโดยยังคงความเป็นแก่นแท้ของเรื่องราวเอาไว้นั่นเองนะครับแต่ว่ามันยังเป็นหนังที่สนุก มันมีความตลกมีความน่ากลัวมีความชวนติดตาม ส่วนใครที่อยากจะรู้เรื่องราวเบื้องหลังของการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้เรามีสกู๊ปของภาพยนตร์เรื่อง Weapons มาฝากคุณผู้ชมกันต่อในช่วง Movie Guru Special ของเราครับ
We're talking about seventeen kids in one classroom. I want to know what happened in that classroom. Why just her classroom? Why only hers?
I love those kids.
หากพูดถึงโทนของภาพยนตร์เรื่อง Weapons จะมีทั้งความเศร้าสร้อย ความหวัง และความรู้สึกของโชคชะตาที่ควบคุมไม่ได้ ผสมผสานเข้ากับความสยองขวัญ Weapons เจาะลึกถึงประเด็นทางสังคมที่ละเอียดอ่อน เช่น ความเปราะบางของครอบครัวและชุมชน เมื่อความปกติในชีวิตถูกพังทลายด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน สถาบันครอบครัวและโครงสร้างของชุมชนก็สั่นคลอน การจัดการกับความสูญเสียและปริศนา ผู้คนจะรับมืออย่างไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไร้คำตอบ และไม่มีทางออกนี้ Weapons เริ่มต้นด้วยปริศนาการหายตัวไปของเด็กๆ และจะพาผู้ชมไปสู่สิ่งที่บ้าคลั่งยิ่งกว่าในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งเริ่มเผยความลับเกี่ยวกับตัวละครและเหตุการณ์ ที่รับรองว่าผู้ชมจะได้สัมผัสกับความลึกลับ ชวนสงสัย ความน่ากลัว น่าตื่นเต้น และชวนค้นหา ไปจนถึงความเหวอและเซอร์ไพรส์แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ด้วยเรื่องราวที่คาดเดาไม่ได้ และประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอน เมื่อเด็กทั้งชั้นเรียนหายตัวไปในเวลาเดียวกัน ความสยองขวัญเริ่มคืบคลานปกคลุมเมือง ร่วมไขปริศนานี้ได้ในโรงภาพยนตร์
So this is a true story. It happened right here in my town two years ago. So this one Wednesday is like a normal day for the whole school. And they had this teacher who was new. Her name was Justine Gandy. And on this day, she was going to her classroom just like every morning. But today was different. Today, none of her kids were there. Every other class at that school had all their kids. Even the other third grade Missus Belt taught was full. But Missus Gandy's room was totally empty. Because the night before, at two seventeen in the morning, every other kid woke up, got out of bed, walked downstairs, opened the front door, walked across the front yard and into the dark. And they never came back.
Matthew, where are you? Where did you go?
This is where the story really starts.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
This is a true story. seventeen kids walked outside, and they never came back. This is where the story really starts.
Weapons วันนี้ในโรงภาพยนตร์